Webull วิธีฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Webull ซึ่งสามารถซื้อขายหุ้นอเมริกาได้ที่ขั้นต่ำหนึ่งดอลลาร์นะครับ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Webull แล้วก็ยืนยันตัวตนก็จะเข้าหน้าจอแบบนี้นะครับเราสามารถซื้อขายหุ้นอเมริกาในแอป Webull ได้ที่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลาดหุ้นอเมริกาเปิดช่วงนี้คือจันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มครึ่งถึงตีสี่วิธีฝากเงินก็ให้มาที่เมนูโลโก้ Webull ตรงกลางล่างสุดครับปึ๊บกดสแกนนิ้วกดฝากเงิน กดฝากเงินครับ ให้เราเลือก คิว อาร์ Code ครับผมจะฝากสามร้อยบาทแคปหน้าจอแล้วไปสแกนที่แอปธนาคารหลังจากที่เราสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินที่แอปธนาคารแล้วเงินก็จะเข้าบัญชีในแอป Webull เป็นสกุลเงินบาทให้เราแปลงเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์มาที่เมนูฝากถอนเงินแลกเปลี่ยนสกุลเงินแปลงจากบาทเป็นดอลลาร์แล้วก็คีย์ปึ๊บกดแลกเปลี่ยนยืนยันปิด เงินก็จะเข้าบัญชีดอลลาร์นะสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Webull ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหุ้น การถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ผมก็ได้ทำ playlist Webull ไว้ในช่อง YouTube Stock for Life Thailand ครับ ใครที่ต้องการเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Webull เพื่อซื้อขายหุ้นอเมริกา ก็สามารถคลิกลิงก์เปิดพอร์ตได้ที่คำอธิบายคลิปนะครับไปแล้ว